โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Kamen Rider นะครับผม น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วมั้งสำหรับเกมเนี้ย
ミッションはこのミッションでいいのか。
คุณผู้ชม
ミッションスタート。
สู้กับเอทานอนนั้นน่ะ ขอโทษที่ต้องปิดเสียงเกมนะครับพอดีว่าขี้เกียจลบลิขสิทธิ์ของวิสาแล้วก็เลยปิดเสียงเกมไม่ได้ว่า
お前の罪を数えろ。
ผมขี้เกียจตัดท่อนที่ผมต้องเล่นเป็นวิสัท แล้วก็มันมีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นเพลงของภาคเนี่ย มันติดลิขสิทธิ์ก็เลย ตัดสินใจตัดทิ้งดีกว่า
まだだ。どうだ。まだだ。
เรียบร้อย มานี่ฉีดหน่อย ทำไมมันดูแปลกๆจังวะ
マキシマムドライブ。ファイナルイリュージョン。
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง โอ้ยโอ้โห
KO。ミッション
เปิดมาก็แพ้เลย กดชาร์จค้างไว้เลยอ่ะ
行きたい場所を選んでくれ。ミッションはこのミッションでいいか。難易度ミッションスタート。
ラウンドワン、ファイト。
บางจัด
まだだ。
エクストリーム。
まだだ。まだだ。
เราได้เปรียบเรื่อง damage มันอยู่ ดาบวายุ เอื้อโอ้โห ใจเย็นๆดิพี่ ผมชอบพี่ก็จริงนะแต่ว่าพี่เล่นแบบนี้กับผมไม่ได้
決まったな。まだだ。まだだ。
ใจเย็นๆ
まだだ。
พี่นะ
メモリブレイクだ。
พี่ลาก่อนนะพี่อย่ากันนะพี่เออดีมากพี่
ぶっ放すぜ。
ทีเดียวตายเลยนะพี่ ผมคิดแค่มาเทคที่3พี่
決まったな。
บอกว่าทีเดียวตายไงพี่
マキシマムドライブ。
เฮ้ย เรียบร้อยไหมพี่ ทีเดียวตายพี่ทีเดียวตาย จ้องจะจับอย่างเดียวเลยพี่
KO。
耐えらんねえな。
クリアだ。
結構やるじゃねえか。
โอ้โหช่
隠し要素。
างมันเถอะ แรงไม่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บแรงเอาที่หลังได้
したい場所を選んでくれ。ミッションを選ぶんだ。
このミッションでいい。
難易度を選んでくれ。
เรียบร้อยนี่มันตัวอะไรก็ได้อย่างนี้ก็เข้าทาง
ミッションスタート。キャラクターを選べ。
ใครเงินเล่นอากิโตะ
アギトのために、人間のために。
อากิโตะอากิโตะอากิโตะ แล้วก็ต้องเป็นร่าง มันหาร่างอันนี้ไม่เจอที่มันใช้ร่างทำไมตาย น่าจะเป็นร่างนี้แหละมั้ง โอเค ใช้เป็นร่างทรินิตี้ก็แล้วกัน
ラウンドワン、ファイト。
ใจเย็นๆพี่ พี่ใจเย็น รีบเป็นอะไรเนี่ย
弱いな。甘いな。
ไม่ไหวแล้วพี่ขอโดดถีบพี่ทีหนึ่ง เอาไปเลยถีบสองตีน
この程度。
クライマックスタイム。
弱い。
อือหือ
弱いな。
โอ้โหย
よし。弱いな。
KO。
โอ้โหแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวผมมาใหม่
ミッション失敗だ。
ได้เลยพี่เล่นแบบนี้กับผมใช่ไหม นั้นเดี๋ยวพี่ก็ต้องเจอ
行きたい場所を選んでくれ。
キャラクターをパワーアップだ。
ไม่รู้ว่ามันจะพออัพหรือเปล่าท่านผู้ชม น่าจะพอได้แล้วมั้ง โอเคไปแก้มือกับพี่เขากัน
行きたい場所を選んでくれ。
อยู่น่ะน่าจะเป็นอันนี้ ถูกต้องแบบ
ミッションを選んでくれ。
そのミッションでいいか？
พรีเมียมซะด้วย มา
難易度ミッションスタート。どのキャラクターにするんだ？
อันที่จริงก็ใช้เป็นตัวอื่นได้แหละแต่ว่าอยากใช้เป็นพี่อากิโตะ
アギトのために、人間のために。
มากกว่า นิดหนึ่ง
Round one. Fight!
เปิดด้วยการกระโดดถีบ มืดไปก่อนในหนึ่งรอบ
弱いな。
มันเป็นแบบพรีเมียมมามันก็เลยยาก
弱いな。よし。
แม่ง
とどめだ。
เออ ไม่ไหวแล้วขอดูร่าง Burning Form หน่อย
これでどうだ。
โอเคได้เห็นแล้ว ชื่นใจ ครึ่งหลอดออกมาทำไมนะ
よし。甘いな。
เฮ้ย ว้าย เนี่ยโดนอีกแล้ว เรียบร้อย อย่างน้อยเราก็ได้เห็นร่าง Burning Form ละ เขาตายไปก็คุ้มละ ขอมันอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย ยมราชคุมกบาลได้ยังไงวะ เฮ้ย
ミッション失敗。
มา โปเซ่ มาเลย มันให้เราเลือกแบบพรีเมียม มันเป็นระดับพรีเมียมอ่ะแล้วผมก็เลือกตัวที่ยังอัพไม่สุด
行きたい場所を選んでくれ。
มาเล่นทั้งนั้น เดี๋ยวผมเอาเป็นโปเซ่มาเล่นละ
ミッションを選んでくれ。
เพราะโปเซ่ผมอัพไปสุด
このミッションでいいか？
難易度。
มั้ง
ミッションスタート。
หรือไม่งั้นก็เอาเป็นวิสาทก็ได้
キャラクターを選んでくれ。
ไม่ได้เช็ค นั้นน่ะเป็นวิสาทเพื่อความชัวร์ก็แล้วกันขี้เกียจมา
さあ、ショータイムだ。
เล่นใหม่
ラウンド1、ファイト。
フィナーレはまだ先だ。
เรียบร้อย
よし。
くらえ。邪魔だ。
おっと。フィナーレはまだ。
โอเค
フィナーレはまだ。
ใช้ได้อยู่
その程度。
แล้วก็เปลี่ยนร่าง
とどめだ。
เฮ้ย เสร็จ
その程度なのか？
จึงขี้แพทเผาเรียบร้อยเกาะตั้ง เอาตอนเนื่องได้เลย
クライマックスタイム。
เรียบร้อย โอ้ไม่โดน เร็วไป จบ
こいつでどうだ。フィナーレだ。
ช้ามากเลยนะเข็มขัดวิสา เข็มขัดตัวอื่นไม่พูดมากแบบนี้ แต่มันต้องพูดมากก่อนนะตัวเจ้าของมันก็ต้องอ่านค่าก่อนนะ
フィ
KO。ミッションクリアだ。
俺一人で十分だ。
結構やるじゃねえか。
行きたい場所を選んで。
เรียบร้อยขาดอีกอันหนึ่งก็จะจบแล้ว
難易度ミッションスタートだ。
เดี๋ยวเด้ไปเอาโปรเซ่ก่อน
キャラクターを選んで
โปรเซ่ผมลืมแล้วอัพไว้มันเต็มหรือยัง
行きたい場所を選んでくれ。
เหลือแค่อันเดียวก็จะจบแล้ว
キャラクターをパワーアップだ。
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยมาไล่อัพอันเดียวก็ได้โปรเซ่ต่อจากเต็มละโอเค
行きたい場所を選んでくれ。
ミッションを
このミッションでいいのか。難易
ミッションスタート。
ユウト出番だぞ。
อยู่นี่มันนี่ไง
あんたともダチン。
ラウンド1ファイト。
โอ้โหสเกลเล่นแบบนี้เหรอ
そうはいかねえ。そうはいかねえ。
ชักเริ่มไม่ดีแล้ว
もう一撃。
そうはいかねえ。
โอ้โหเกลียดไอ้ท่านี้ที่
クライマックスタイム。
どうだ。こいつだ。
กูกดชาร์จค้างไว้เลยน่าจะดีกว่า
とどめだ。
เผื่อมันไม่ตาย ไปอวกาศเลย
抜いて。
เรียบร้อยตายไหมจ๊ะ
やったぜ。こいつだ。
เอามาอีกทีหนึ่ง รอบนี้ต้องตายนะ
とどめだ。抜いて。
ตายเปล่าวะ
やったぜ。
เริ่มไม่แน่ใจแล้วโอ้โหอึดชิบ กูทวงเวลาแท้แล้วเอา2 วิสุดท้ายทนไว้
タイムアップ。ミッション失敗だ。
แม่งกำจัด โอ้ยต้องใช้วิสาอีกแล้ว
行きたい場所を選んでくれ。
ミッションを
このミッションでいいのか？ミッションを選ぶんだ。このミッションでいいのか？難易度ミッションスタートだ。
มาแล้วผมจะใช้วิสาตลอดทั้งเกมแล้วทีเนี้ย
キャラクターを選んでくれ。
มันจะได้จบๆสักที
さあ、ショータイムだ。
ラウンド1、ファイト。
まだまだだ。俺には勝てん。
ใจเย็นนี่ ใช้ท่านี้มันจะได้จบไวๆ
クライマックスタイム。
ผมเครียดไหมนี่ล่ะ สแปมท่าแทนนะ เรียบร้อย
KO。ミッションクリアだ。
ไปตัวสุดท้ายแล้วมั้ง
結構やるじゃねえか。
น่าจะอย่างนั้น
隠しよ。
น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว
行きたい場所を選んでくれ。
ไป
ミッションはこのミッションでいいのか？
難易度を選んでくれ。
ミッションスタートだ。
เดี๋ยวพวกแรงเดี๋ยวผมเคยไม่ได้เก็บเอานอกรอบ
どのキャラクターにするんだ？
มันจะได้ครบ 100%
さあ、ショータイムだ。
ラウンド1、ファイト。
相手にとどめです。
フィナーレはまだ先だ。
ง่าย เรียบร้อย
クライマックスタイム。
โอ้ยจะจบสวยอยู่แล้ว โอเค
KO。
俺が最後の。
ミッションクリアだ。